สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับมีพัสดุเข้ามานะครับ ก็เป็นอะไรมาแกะดูกันดีกว่านะครับ อ้าวนี่ครับผม กล่องพัสดุเพิ่งจะส่งมาเลยนะครับ นี่นี่นี่ชึบมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอะไรปั๊บปั๊บอืมนี่ครับผมอ่าชุบชุบกล่องแบบนี้นะครับเป็นรถเหล็กแน่นอน นี่นะครับก็คือดอกตาบเกลียวนะครับที่จะเจาะท้องรถเนาะเป็นคาร์ไบนะครับ ลักษณะจะเหมือนเกลียวดอกสว่านเห็นไหมนะครับเป็นมีเกลียวตาบนะครับแล้วก็ลักษณะคล้ายๆดอกสว่านนะครับซึ่งจะมีความแข็งแรงกว่าดอกทั่วไปเนาะนี่ครับอันนี้เป็นแบบเก่านะครับ ซึ่งที่จริงนะมันก็ใช้งานได้ดีแหละแต่ว่าผมหนักมือไปหน่อยนะครับเนี่ยตาบจนหักคามือนะครับแล้วก็เอาไปเจียเล่นๆนะครับไว้ตาบล้างเกลียวเฉยๆเนาะแต่ว่าพี่นิวเขาแนะนำว่านี่ครับมีดอกแบบคาร์ไบแบบนี้ราคาจะสูงนิดหนึ่งนะครับอ่าแต่ว่ามันก็คุ้มค่าในการใช้งานเนาะเราไม่ได้ว่าซื้อมาทำทีเดียวแล้วจบนะครับเรายังมีการเจาะท้องเปลี่ยนล้อกันอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นลงทุนกับเครื่องมือนะมันก็ทำได้เรื่อยๆนะครับอันต่อไปนะครับก็คือเจ้านี่ครับ Tomica พรีเมียมนะครับ Nissan Skyline จี ที อาร์ นะครับ สี่สิบ นั่นเองนะคันนี้เป็นเบอร์สามสิบสี่นะครับกล่องดำอ่าก็เดี๋ยวแกะดูตัวรถกันเลยไหมหรือว่าจะเอาไว้รอคลิปหน้าเอาไว้รอคลิปหน้าดีกว่าได้มารีวิวเต็มๆแกะกล่องแล้วก็รีวิวไปด้วยเลยเนาะคลิปนี้เอามาให้ดูกันก่อนนะครับคลิปนี้นะครับก็มาแกะพัสดุให้เพื่อนๆดูกันนะครับก็ทั้งสองอย่างนี้ผมสั่งมาจากร้านนิ่มทอยช็อปนะครับร้านพี่นิวนั่นเองนะสนใจนะครับผมปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะครับก็เข้าไปติดต่อซื้อขายกับพี่เขาได้โดยตรงเลยนะคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ